นี่ค่ะ วันนี้ Hyundai Nakhonsawan นะคะ เราจะมาสอนวิธีการพับเบาะของ Hyundai STARIA ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการพับเบาะ Hyundai STARIA แบบราบพับกันยังไงค่ะเชิญไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการพับเบาะก็คือเราเอาตัวโยกนะคะ พับลง ค่ะเราก็พับแบบนี้ค่ะ ที่นั่งนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราดึงเชือกนี้ค่ะ ดึงปุ๊บมันก็จะพับราบเลยค่ะ พับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เวลาเราพับเรียบแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะให้มันชิดมากกว่านี้ค่ะ เราควรจะถอดคอหมอนออกค่ะ เพื่อให้ ตัวพื้นที่ราบค่ะชิดกัน และจะมีพื้นที่ในการวางของและนอนได้ สามารถทำเป็นปิกนิกนอนแคมป์ได้ในระหว่างวันค่ะ